และตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแนะนำกันได้เนาะก็ฝากกดถูกใจนะครับ กดติดตามเพจด้วยนะครับผมก็นี่ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับผม กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะฮะก็มีน้องคนหนึ่งเนาะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ครับสอนไอ้แถบสี่เหลี่ยมๆที่ไว้เลือกอาวุธด้านขวามือล่างให้หน่อยได้ไหมฮะ โอเคได้ครับก็ดีนะครับที่ขอมาผมก็จะทำให้เลยเนาะเพราะว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ดู เพื่อความสนุกสนานแล้วกัน <laughs> โอเคครับก็อันดับแรกนะฮะ ให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับแล้วกดไปที่ control เนาะเห็นไหมข้างบนท้ายข้างบน choice แรกเพื่อนๆจะเห็น choice แรกไหมครับ choice แรกที่มันเขียนว่า full เห็นไหมให้เราเปลี่ยนเป็น one screen นะครับผมให้เราเก็บเป็น one screen เห็นไหม เห็นไหมแค่นี้ก็มีแถบด้านล่างไหมเพื่อนๆใส่อาวุธแล้วนะครับผม ง่ายๆ ไม่ยากครับผมเห็นไหม มีแถบแล้วเห็นป่ะแค่เปลี่ยนจาก flow ให้มันเป็น one screen ก็แค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ ง่ายนะ ไม่ยากเลยนะครับมาและอีกอย่างที่สองนะฮะ ผมก็จะมาเปลี่ยนด้านล่างสุดนะครับนับจากข้างบนลงมาข้างล่างสุดเนาะ ที่มันเขียนว่านอนอยู่ตอนเนี้ย ให้เราเปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนเลือกได้นะครับผมว่าเราจะเอาเป็นอะไรดูเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมี choice การโจมตีแล้วก็มีกระปุ่มกระโดดอยู่เหนือ โจมตีนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนอีกอันนึง โอเคเปลี่ยนปั๊บ ลองดูตอนนี้ก็จะแยกแล้วครับผมกระโดดฝั่งซ้ายตีฝั่งขวานะเห็นไหมเห็นมุมไหมโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกอันนึงเลยแล้วกัน เป็น jump only นะครับ jump only นี่ก็คือกระโดดอย่างเดียวนะครับผม ไม่มีอะไรเลย เห็นไหม โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมจะถนัดอีกแบบหนึ่งมากกว่านะครับผม เนาะผมจะถนัดแบบกระโดดแล้วก็โจมตีด้วยแบบนี้อันใหญ่ๆดี ง่ายดีนะครับผมเวลาเราแตะหน้าจอเราจะได้ไม่ไปเผลอกดตีด้วยเนาะเผื่อจะไปจับตัวอะไรเงี้ยไปเผลอกดหวดมันขึ้นมานี่ก็ งานเข้าเลยแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับที่ผมกำลังสลับหน้าจอบุคคลที่1กับบุคคลที่3ไปมาเนี่ยผมใช้2นิ้วจิ้มนะทางขวาของผมจิ้มก็จะเป็นพวกนกหวีดนะครับ มันมีวิธีปรับเนาะใช้2นิ้วจิ้มนะใช้2นิ้วจิ้มนะโอเคไปที่ตั้งค่าไป control เหมือนเดิมครับผมก็เห็นไหม choice ที่2ใช่ไหม choice ที่ 2 จาก one screen เห็นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นทางซ้ายไหมครับผมมันจะมีคำว่า left multi tap เห็นไหมแล้วก็ right multi tap นะครับผมก็คือทางซ้ายกับทางขวานั่นเอง โอเคครับผมก็เราสามารถเปลี่ยนมันได้นะครับตอนนี้ก็คือ ผมใช้ทางซ้ายนะครับเป็นซูมกล้องไม่ใช่ซูมกล้องดิสลับบุคคลเนาะ โอเคผมจะลองเปลี่ยนดูแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอะไรดีลองอันแรกดูแล้วกันไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรเดี๋ยวดูอ๋ออันแรกมันคือการตั้งค่านะครับผมเนาะ แล้วเรามาดูอีกอันหนึ่งดีกว่ามาดูอีกแบบหนึ่งโอเคผมจะเอาเป็น photo menu แล้วกันนะผม โอเคเป็นน่าจะเป็นกล้องนะฮะอันนี้ จริงด้วยครับผมแตะสองครั้งเป็นกล้องนะฮะ แตะสองครั้งเป็นกล้องเห็นไหม โอเคแต่ทางขวาแต่ว่าผมถนัดอันนี้มากกว่า ถนัดเป่านกหวีดมากกว่านะครับผมเห็นไหมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะการตั้งค่านะฮะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นทำคลิปเต็มเนาะวันนี้ก็ทำมาแค่แบบเป็นคลิปพิเศษเฉยๆโอเคครับผมก็โอ้เก็บเวลยากอยู่นะระดับ hard เนี่ย ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยแล้ววันนี้ต้องกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับผมไปแล้ว